ใหม่มากโอ้หอมกลิ่นใหม่ ขนาดผ้าม่านยังใหม่ และนั่นคนขับคนใหม่ของเราใช่ไหม เมื่อวานได้ข่าว ใหม่ทั้งหมดยกเว้นคนเฉียวหูยูโรไปแล้ว สวัสดีครับพบกับผมนะครับมิสเตอร์ Mua Mark วันนี้ Mua Mark เนี่ยจะพาคุณมาชมรถเมล์สาย8คันใหม่นี่วันนี้ Mua Mark จะเดินทางเองเลยนี่กูตื่นตั้งแต่6 โมงเช้านะทุกคนและแน่นอนครับวันนี้เพื่อผู้คนเลยโดยเฉพาะเรามาเก็บประสบการณ์ไปพร้อมกันอยากรู้ว่าเป็นยังไงสำหรับสายคันนี้ไปดูกันเลย อันดับแรกต้องอธิบายก่อนนะครับว่าสาย8เก่าอ่ะที่แบบไม่ใช่รถแอร์ยังมีอยู่นะทุกคนอยู่ด้านหน้าแต่อันเนี้ยคือมันจะมีการวิ่งเพิ่มขึ้นมานะครับนี่เป็นเห็นไหมอันข้างหน้าที่มีสีส้มอันนั้นอ่ะคือคันเก่าอันเนี้ยคือคันใหม่ รถจะมีเฉดสีออกน้ำเงินอมม่วงแม่งตากู บอดสีบอกว่าในขณะเดียวกันนะครับอันนี้เป็นรถไฟฟ้าด้วย อันนี้น่าสนใจกว่าก็คือล้อยังใหม่อยู่ ซุ้มล้อยังใหม่อยู่เหมือนยังไม่เคยผ่านการวิ่งมานักต่อนักเพราะงั้นเนี่ยอันนี้เรามั่นใจได้เลยครับว่ารถคันนี้เป็นรถที่ใหม่เอี่ยมแน่นอนไม่เปื้อนมือสองนะครับและแน่นอนด้านข้างมีบอกอย่างชัดเจนเป็นกระดาษสีขาวว่าไปที่ไหนบ้างและแวะจอดทั้งหมดกี่จุดนะครับนี่เราสามารถดูได้เลยมีสแกน QR code ด้วยไม่ธรรมดาสุดๆเลยทีเดียวไหนๆก็มาเช้าแล้วขอขึ้นไปเก็บประสบการณ์หน่อยครับนี่มีกั้นเป็นข้อคนขับจะอยู่กับที่เดินล่อนไม่ได้หาเรื่องกับสายอื่นลำบาก อันนี้กำลังจดหัวอยู่นะครับอ๋อไม่ใช่ครับเขากำลังทำเขาเรียกคำนวณเส้นทางอยู่นะครับในขณะเดียวกันตอนนี้จากที่เราเดินเข้ามาเราเห็นนะครับตัวกิ่งสีเหลืองๆเนี่ยเต็มรถไปหมดนะครับพร้อมให้คุณได้กดเล่นทุกเวลาเอาไม่ใช่กดเฉพาะตอนลงนะครับผ้าม่านใหม่มากกระจกใสแวบทุกอย่างดูใหม่หมด Mua Mark เป็นเด็กสาย8นะครับเพราะงั้นสาย8เนี่ยจะเป็นขึ้นชื่อลือชาเรื่องความรวดเร็วในการวิ่งอารมณ์ประมาณว่าแบบ Fast8 นะครับมีแต่คนชมทั้งนั้นเลยว่าขับแบบนี้จะไปไหนกันหรือเปล่าแต่เขาบอกว่าตอนนี้เขาสายนี้คือใหม่จริงๆเพราะงั้นเนี่ยเราวันนี้เราจะได้มาศึกษาไปพร้อมกัน สำหรับตรงจุดนี้ถ้าเรามองเห็นนะฮะเราจะเห็นเลยว่ารถคันนี้คล้ายๆรถต่างประเทศเลยนะ ไม่ธรรมดาจริงๆอย่างเช่นเบาะสีดำเนี่ยพับได้นะครับพับขึ้นไปได้แล้วก็มีพื้นที่มากพอให้กับคนพิการเนี่ยเขาเอารถเข้ามาเสียบด้านข้าง ในขณะเดียวกันนะครับถ้าเราเห็นเบาะสีส้มอันนี้ไม่แน่ใจว่าทำอะไรเหมือนกันนะเดี๋ยวยังไง Mua Mark ลองถามดูแล้วกันว่ามันคืออะไรด้านบนราวจับนะครับแบบไม่แบบเขาเรียกล็อกเลยไม่มีแบบลูดไปลูดมาสมัยก่อน Mua Mark ขึ้นรถเนี่ยบางสายกูลูดไปลูดมาเลยนะครับเนี่ยรถคันนี้มีการขยายความปลอดภัยอย่างล้นเหลือนะครับด้วยกล้องนะครับในการซูมหน้าคุณชัดๆเลยเวลาคุณเดินเข้ามาใครบ้างที่เดินเข้ามาอย่างตัวลึกของตัวรถคันนี้นะครับในขณะเดียวกันไม่ได้มีแค่ตรงจุดนั้นจุดเดียวนะครับหลายๆคนอาจจะบอกมีกล้องจุดเดียวหรือเปล่าไม่ครับมีกล้องถึง3จุดอีกจุดนึงคือใครลงใครขึ้น นะครับที่ประตูทางออกและด้านหน้าอีกจุดหนึ่งครับเอาไว้ส่องท้ายรถไม่รู้มีทำไมเยอะๆแต่ที่ชอบสุดคือนี่ครับระบบแอร์ที่สามารถปิดดูและเปิดดูได้ไม่มีการขยับเขยื้อนเหมือนไอ้ลูกกลมๆสมัยก่อนที่กูบิดไปบิดมาจะเกลียดมากๆคืออีกข้างๆกูยื่นมือขึ้นมาบิดหมุนเสร็จปุ๊บไม่พอกินเตามึงเหม็นมากโอ้ยนี่แหละประสบการณ์ครั้งแรกของมิสเตอร์ Mua Mark ต้องขออนุญาตเท้าความนิดนึงนะครับว่าสาย8เนี่ยเป็นสายที่ขึ้นชื่อว่าเป็นตำนานแห่งความเร็วนะครับและไม่ใช่มีแค่ความเร็วเท่านั้นนะครับสาย8ยังมี skill การขับรถที่ขั้นเทพมากๆนะครับในสมัยอดีตที่ผ่านมานั่นก็คือไม่ว่ารถจะติดแค่ไหนถ้า Mua Mark จะไปทำงานขึ้นรถปุ๊บสาย8มีโอกาสจะพา Mua Mark ไปถึงที่หมายได้เร็วที่สุดนะครับไม่ว่าจะติดหรือไม่ติดแม่งก็ตามเหมือนอารมณ์ประมาณว่ารถอื่นแม่งไม่เคยเห็นอยู่ในสายตาไม่รู้เหมือนกันว่าทำไมขับได้เร็วขนาดนั้นหรือซอกแซกได้ไวขนาดนั้นรถนะครับไม่ใช่มอไซค์แต่โคตรเทพเลยนะครับและนี่ก็คือบรรยากาศในภาพรวมอีกครั้งหนึ่งนะครับก่อนจะออกเดินทางตอนนี้เริ่มมีคนขึ้นมาที่รถแล้วครับแต่เขารู้สึกเหมือนคุณป้าเมื่อกี้เขาแบบหงุดหงิดงุนง่านอ่ะเอ๊ะ แม่มันใหม่เกินไปไม่รู้มันใช่อารมณ์คันเดิมหรือเปล่าไม่แน่นะครับคุณป้าอาจจะคาดหวังความเร็วเหมือนมิสเตอร์ Mua Mark ก็ได้และไอ้นี่มันสายอะไรเนี่ยอ๋อระบบ spark อ๋อ ระบบแบบอ๋อเข้าใจนะอันนี้คือระบบ spark นะครับคือถ้าเราเสียบปุ๊บออดถึงใช้ได้กูเดาว่าใช่หรือไม่ก็คงน่าจะติดผิดฝั่งหรือเปล่าไม่เข้าใจว่าทำไมต้องติดทั้งสองฝั่งนะครับอ๋ออาจจะมีความหมายประมาณว่าถ้าเกิดเราอยู่ฝั่งนู้นแล้วกดฝั่งนี้ไม่สะดวกต้องกระโดดฝั่งนู้นอ๋อเป็นไปได้ครับตื่นเต้นตั้งแต่กระเป๋าเขามาถามนะครับว่าไม่ทราบเคยไปเท่าไหร่กูตกใจนะครับสรุปแล้วอันนี้คือรถเมล์หรือวินมอเตอร์ไซค์ทำไมต้องถามด้วยว่าเคยไปเท่าไหร่อ๋อพอถามไปถามมาอ๋อเข้าใจครับเป็นเพราะว่ากระเป๋าเนี่ยครั้งแรกนะครับ ตื่นเต้นถ้าเราเจอกระเป๋ารถเมล์เชี่ยวๆหน่อยเนี่ยเขาจะคำนวณที่ให้เราเลยนะครับว่าจากจุดนี้ไปถึงจุดนู้นเนี่ยประมาณกี่กิโลนะครับแล้วเขาก็จะคำนวณเป็น rate ราคาให้แล้วตอนนี้เนี่ย Mua Mark เดาว่านะครับของ Mua Mark เนี่ยไกลมากเหมือนกันนะจากสะพานพุทธไปถึงแถวเส้นลาดพร้าวโชคชัย4อย่างเงี้ยครับก็น่าจะประมาณเกือบ25 บาทได้เพราะงั้นเราก็จะจ่ายเต็มให้เขาไปนะครับเอาละครับไปกันเลยอีกจุดหนึ่งที่น่าสนใจคือไอ้นี่ครับพอเดินเข้ามาปุ๊บสะดุดมากครับเบาะสีส้มนี้เอาไว้ทำอะไรวันแรกไม่เป็นไรพี่ไปด้วยกันโอ้โห นี่เราได้นั่งที่พิเศษนะ โอ้โห แบบได้มาก็ต้องมานั่งที่พิเศษที่อื่นเคยนั่งแล้วต้องไม่เคยนั่งตรงนี้ วันนี้มีไว้ตรงนี้หรือเปล่า อันนี้มีไว้ทำไมเหรอครับ
คะ
ตรงนี้ฮะ
อ๋อเอาไว้ให้ พี่กะ
อ๋อ เหรอไม่ใช่อย่างนี้ฮะแบบโดนเบียดมาอะไรไม่ใช่ เอาละครับปัญหานี้ แม้แต่กระเป๋ารถเมล์ยังไม่รู้เลยแล้วกูจะถามใครได้เนี่ยเอาอะไรเงี้ยอย่างนี้แล้วกันครับเดี๋ยว Mua Mark เนี่ยจะหาคนที่เขาขึ้นสาย8ประจำและเดี๋ยวไปถามเขาดูนะครับว่าไอ้เบาะเนี่ยมันคืออะไรนะครับเผื่อจะได้คำตอบที่ดีมากกว่านี้นะครับเอาละครับเดี๋ยวเราจะไปดูกันนะครับเราเห็นคนคนหนึ่งเดินขึ้นมาแล้วนะครับเป็นคุณป้าคนหนึ่งนะครับอันนี้ขออนุญาตไม่ถ่ายนะครับเพราะเดี๋ยวมันติดหน้าเขาขึ้นมาเดี๋ยวซวยครับโอเคครับเดี๋ยวขอย้ายที่ไปถามเขานิดนึงนะครับ คำถามนี้กูต้องได้คำตอบเอาละครับตอนนี้ถามมาเรียบร้อยแล้วนะครับคำตอบคือคุณป้านะครับเขาบอกว่าไอ้เบาะสีส้มเนี่ยเห็น safety belt ไหม ถ้าเราถอดออกปุ๊บเบาะเนี้ยจะกางขึ้นมาปุ๊บเอาไว้ใช้สลับเปลี่ยนผ้าอ้อมเด็ก กูถึงขั้นเฮ้ยจริงเหรอป้าหลอกกูหรือเปล่า คือกูก็ไม่รู้ว่ามันใช่หรือเปล่านะเนี่ยเวรกรรมสรุปแล้วเบาะนี้มันทำอะไรกันแน่วะกระเป๋าก็ไม่รู้คุณป้าที่บอกนั่งมานานก็ไม่รู้เอาแล้วสุดท้ายจะถามใครได้เนี่ยใครรู้คำตอบอย่าลืมแชทมาบอก Mua Mark ด้วยนะครับเพราะว่า Mua Mark จินตนาการเองแล้วว่า ไอ้เบาะอันเนี้ยมันเอาไว้ใช้สำหรับป้องกันเราเวลารถเบรกไม่ให้ไปกระแทกกับเสาไม่รู้จริงหรือเปล่ายังไงหาคำตอบไปด้วยกันครับ <laughs> เวลาที่เรานั่งรถนะครับถ้าเกิดว่าเรานั่งแล้วมันนานจนเกินไปรถติดเกินไปหลายคนเนี่ยอาจจะเบื่อได้นะครับแต่แน่นอนครับว่าในถ้าเป็นอดีตคันเก่าเนาะเราจะมีโอกาสได้เห็นนะครับจิตรกรรมฝาผนังนะครับที่เขียนบอกรักเธอพ่อทุกสถาบันอยู่แถวบริเวณนี้นะครับแต่ตอนนี้เป็นรถคันใหม่นะครับเราจะไม่มีโอกาสได้อ่านข้อความเหล่านั้นอาจจะต้องรอเก่าสักนิดนึงนะครับไอ้พวกมือบอนทั้งหลายอย่ามาเขียนนะเว้ยนี่รถใหม่เอาละครับอีกอันนึงตอนนี้รถเราเริ่มทำความเร็วแล้วครับจะกลับเข้าสู่ตำนานแห่ง Fast8 หรือเปล่าเมื่อวานนี้เฉียวชนยูโรไปทีนึงแล้วไม่รู้ครั้งนี้จะไปทำอะไรหรือเปล่าแต่ดูแล้วน่าจะเป็นการขับที่มีมารยาทแน่นอนครับเพราะว่าเนื่องจากว่าตอนนี้จากที่ผมมองเห็นรถก็ไม่ได้วิ่งสวีทสวัสดอะไรมากนะครับขับไปเรื่อยๆนะครับแต่ว่าถนนมันโล่งมากครับก็เลยดูเหมือนว่าจะเร็วไปนิดนึงนะครับแต่จริงๆแล้วไม่ใช่เลยครับอันนี้ขับน่าจะประมาณ 60-70 เท่านั้นเองครับสบายๆนะครับว้าวเยี่ยมเลย
เดี๋ยวหนูส่งผู้โดยสารค่ะผู้โดยสารขึ้นประตูหน้าเลยค่ะ ขอให้ขึ้นประตูหน้าค่ะ
ดูมีความเป็นระเบียบขึ้นเยอะนะครับเดี๋ยวนี้คือประตูหลังไม่ไว้ลงประตูหน้าไม่ไว้ขึ้นนะครับค่อนข้างชัดเจนสมัยก่อนนะครับประตูหน้าก็หน้าไม่สนใจอ่ะกูทั้งขึ้นทั้งลงนะครับอันไหนสะดวกกูเอาที่สะดวกไว้ก่อนนะครับโอ้โห นี่แหละครับคือตำนานแห่งสาย8ที่เขาเปลี่ยนไปแล้วนะครับ แล้วตอนนี้ Mua Mark ก็กำลังจะจับเวลานะครับในการที่เราเดินทางจากตรงนี้ไปถึงบ้านของ Mua Mark นะครับจาก Mua Mark ขึ้นมาตอนช่วงเวลาประมาณ 6:15 นะครับตอนนี้กำลังเดินทางไปเส้นลาดพร้าวนะครับเรื่อยๆนะครับ สบายๆชิลๆนะบรรยากาศแอร์เย็นๆใครที่ไม่เคยขึ้นลองขึ้นสักครั้งแล้วคุณจะติดใจว่าสาย8เขาเปลี่ยนไปแล้ว อีกหนึ่งเรื่องที่ Mua Mark กำลังรอลุ้นและเฝ้ารอและเฝ้ามองเลยนะครับนั่นคือปกติสาย8จะไม่เคยจอดตรงป้ายนะครับและถ้าเกิดว่าเส้นไหนติดขัดเขาจะมีเส้นทางลัดแวะออกไปทันทีนะครับแต่ตอนนี้ไม่แล้วนะครับ Mua Mark จะลองดูซิว่ากดเก่งนี่จอดตรงป้ายหรือเปล่า ถ้าเป็นสายเดิมนะกูกดอย่างเงี้ยแถมให้กูอีกสักป้ายสองป้ายแน่นอน <laughs> ทำความเร็วถ้าเจอเพื่อนแม่งเลยไป3ป้ายเลยกูต้องย้อนกลับมาเองตอนนี้ดูนะครับว่าจะจอดตรงหรือไม่โอ้ยสาย8นี่สายก็เปลี่ยนไปแล้วเขาดีขึ้นนี่มัน new gen นี่โอ้โห generation ใหม่ฮะสาย8มารยาทดีขึ้นเยอะเลยจอดตรงว้าวไม่ธรรมดาครับนี่ตรงป้ายเป๊ะนะครับนี่เปิดเลยนี่ด้านหน้าเราตรงป้ายพอดีเป๊ะเลยนะครับ เยี่ยมไปเลยแต่ก่อนแถมกูป้ายหนึ่งตลอดเวนะเว้ยนี่ครับและนี่คือรถเมล์สาย8นะครับมารยาทใหม่ใช้ไลพร้อมรูปโฉมใหม่มีโอกาสต้องมาลองกันนะครับผมและคุณจะรู้ว่าสาย8เขาเปลี่ยนไปแล้ว อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe และเป็นกำลังใจให้ Mua Mark ด้วยนะครับสวัสดีครับ